สวัสดีครับผมพบกับผมจูเนียร์นะครับและวันนี้นะครับเราก็มายืนอยู่ที่สาขาสำนักงานใหญ่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวรถคันนี้ครับเป็นรถแอททาราคาผ่อนเนี่ยเหมือนกับมอเตอร์ไซค์เลยนะครับคันนี้นะครับเป็น Mitsubishi Attrage หนึ่งจุดสอง ตัว จี แอล เอ็กซ์ นะครับตัวนี้เป็นตัว manual นะครับบอกไว้เลยว่า ขับแล้วสนุกมากๆเลยนะครับคันนี้ราคาก็เบาและที่สำคัญเลยครับไมล์น้อยมากๆเดี๋ยวเราไปดูไมล์ข้างในกันแต่ว่าก่อนอื่นนะครับผมขอพาท่านผู้ชมมาดูด้านหน้ากันก่อนดีกว่าครับด้านหน้าเจ้าแอททาคันนี้นะครับจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมสามขีดอย่างนี้เลยนะครับผมโครเมียมหรูๆเลยนะครับแล้วก็มียี่ห้อ มิซูติดอยู่ตรงนี้นะครับและที่สำคัญเลยคันนี้มาพร้อมกับไฟ daylight และก็ไฟตัดหมอกนะครับ ไฟหน้าเนี่ย ยังเป็นไฟหน้าธรรมดาอยู่นะครับเพราะว่าด้วยที่ว่ารถเขาราคาขนาดนี้นะครับไม่ต้องไปสนใจแล้วครับว่า ออปชันนี้จะดีไหมแน่นอนไฟหน้าสว่างเหมือนเดิมนะครับคันนี้เป็นสีดำนะครับถ้าดูรอบๆคันแล้วนะครับสีเนี่ยตัวสีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับคันนี้และไม่มีทำสีเพิ่มนะครับคันนี้เป็นเดิมๆเลยรถคันนี้นะครับและลูกค้าเนี่ยบอกไปเลยว่าดูแลรักษาดีมากก่อนที่จะเอามาขายกับทางร้านเรานะครับนะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านในกันดีกว่านะครับผมมาต่อกันที่ด้านในนะครับผมด้านในนี้บอกไปเลยครับว่ารถเนี่ยฟังก์ชันเนี่ยมิตซูบิชิเนี่ยมีเยอะอยู่แล้วครับและพวงมาลัยจะเป็น multifunction นะครับสามารถปรับลดเสียงรับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์ได้นะครับแอร์แบ็กจะเป็นมีคู่หน้านะครับผมมีปรับกระจกมองข้างอัตโนมัติและก็ปรับระดับได้ด้วยนะครับผมอ่ามีโหมดการถลายด้วยที่สำคัญนะครับแอร์เนี่ยจะเป็นแอร์อนาล็อกนะครับปรับระดับด้วยมือเลยนะครับแล้วก็มีหน้าจอมัลติมีเดียให้ด้วยนะครับผมสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี นะครับหรือ เอ ยู เอ็กซ์ ก็ได้เล่น ซี ดี ดี วี ดี ก็ได้นะครับผมนี่เป็นเกียร์ manual นะครับเป็นเกียร์กระปุกนั่นเองมีห้า speed นะครับผมอ่าสังเกตกันได้ตรงหัวเกียร์เลยนะครับและเบาะครับจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับเบาะผ้าสีดำนี้ก็คือเป็นเบาะผ้าที่ดูเรียบเรียบเรียบนะครับไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ฉูดฉาดเกินไปนะครับแล้วมาต่อที่ด้านหลังอันนี้กว่าครับด้านหลังเราเนี่ยจะเป็นอ่าที่นั่งคนด้านหลังนี่คือบอกไว้ก่อนว่า นั่งพิงได้สบายนะเอนตัวได้ประมาณ สี่สิบห้า องศาได้เลยนะครับแล้วมาต่อกันที่ด้านหลังกระโปรงกันดีกว่านะครับ ครับมาต่อกันที่กระโปรงด้านหลังนะครับกระโปรงหลังเนี่ยภายในจะดูกว้างขวางมากๆนะครับจะมี โลโก้ของมิตซูบิชิแล้วก็ตัวหนังสืออักษรที่เขียนว่าแอททาอยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราไปดูเจ้าราคาคันนี้กันดีกว่าครับว่าเจ้าราคาคันนี้จะตกอยู่ประมาณเท่าไหร่และผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่กันครับแล้วมาต่อกันที่โครงสร้างด้านหน้านะครับโครงสร้างด้านหน้าคันนี้นะครับบอกไว้เลยว่า ตัวน็อตนะครับฝากระโปรงทุกอย่างนะครับคันนี้ยังอยู่ที่เดิมนะครับและก็ภายในเครื่องครับยางสะอาดแล้วก็ดูแลรักษาดีครับสำหรับเจ้าของเดิมนะครับรอยจุด mark สติกเกอร์มอกนะครับจะอยู่เหมือนเดิมนะครับและเดี๋ยวผมจะมาบอกค่าตัวคันนี้แล้วก็ราคาผ่อนนะครับแล้วก็โปรโมชั่นของไตรมาสนี้นะครับ ว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นนะครับกดติดตามเพจก่อนแล้วก็โทรมาที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะครับอ่าคันนี้นะครับ Mitsubishi Attrage หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ตัว manual นะครับปี สองพันสิบเจ็ด ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับตกผ่อนอยู่ประมาณ สี่ ไปปลายห้าต้นๆเท่านั้นเองนะครับถ้าใครสนใจอยากได้รถคันนี้นะครับอย่าลืมนะครับ สมโภชน์คาร์เซ็นเตอร์สาขาสำนักงานใหญ่อยู่ติดถนน อุดรหนองคายเป็นฝั่งขาเข้าหนองคายนะครับผมอย่าลืมนะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือเลยจะมีป้ายและเป่าลมสีส้มใหญ่ๆอยู่ข้างหน้าเลยนะครับอย่าลืมนะครับถ้าอยากได้รถ ที่สมโภชเนี่ยแถมโปรโมชั่นให้ด้วยนะครับเป็นโปรโมชั่นลอตเตอรี่หนึ่งร้อยใบด้วยนะครับผมอย่าลืมนะสำนักงานใหญ่นะครับสาขาสำนักงานใหญ่นะครับที่ผมยืนอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ